สำหรับใครที่ต้องการเติม Valorant Point นะครับ เกม Valorant ราคาถูกนะครับผม ผมขอแนะนำเพจนี้เลยครับ GasTopUp เครดิตแน่นเปิดบริการมามากกว่า สอง ปี พร้อมผู้ใช้บริการมากกว่า สี่หมื่น คนนะครับ แอดไลน์ไปใช้บริการกันได้ที่ แอท GasTopUp ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายวิดีโอนะครับผม สวัสดีวาโรแง้นชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับคลิปแข่ง Valorant กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมได้เชิญผู้เล่น rank Radiant นะหรือ rank ที่สูงที่สุดของเกมนี้นะครับทั้งภูมิภาคของเรามีแค่ ห้าร้อย คนเท่านั้นนะครับจะต้องมาถูกรุมโดยผู้เล่นที่ rank ต่ำที่สุดของเกมนี้นะถึง ห้า คนด้วยกันนะครับตั้งแต่ผมทำคลิปมานะครับไม่อยากจะโมนะเกมนี้จัดเป็นหนึ่งเกมที่เดือดที่สุดเกมหนึ่งเลยแหละครับดังนั้นอย่าลืมดูให้จบนะครับทุกคนและนี่ก็คือ line up ของแต่ละทีมกันนะฮะ Radiant บุกก่อนนะครับทาง Iron กันนะครับถ้าคุณพร้อมรับชมกันแล้วนะครับก็อย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ
เดี๋ยวผมวางหุ่นยนต์แล้วผมไปดูให้ครับ
เดี๋ยวดูมิดให้
อย่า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 ไปพีคสู้กับเขา
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวเดี๋ยวผมวางหุ่นยนต์แล้วผมไปละ
ให้ทุกคนมาอยู่ safe พี่เร็ว โอเคไม่เป็นไร
มิดครับ
เขาอยู่ไหมเขาอยู่ไหมครับ
อย่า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 พีคสู้กับเขาอย่าพีคสู้กับเขา บอกว่าอย่าพีคสู้กับเขา
แล้วครับ
ไม่เป็นไร
โอ้โหยังไงวะ
เข้ามาตรงตรงใกล้ๆตรงนี้ผม อ่ามา
ขอโดนแท็บ
วาง
เฮ้ย
วางมวยไปเมื่อกี้โทษโทษ เมื่อกี้น่าจะแบบวางไอ้เนี่ย
โอ้เจ็บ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 มากร้อยสี่
ไหวปะ
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้
มันต้องเอ็ดเลยเลย
โดนเซนส์มาหนึ่งว่ะ
เออ เฮ้ยโหดจริง
ยิงเจอคนเก่งรู้สึก
โหดจริง
ระวังนะ
มันต้องดูมีนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกันมีให้เดี๋ยวผมกันมีให้
อย่า
ตะวันดอเราเรามีโอกาสไม่ไหวนะ
เลสขายกรอบด้วยครับเดี๋ยวโดนนี่
เอ้ย ลืมครับลืมครับลืมครับ
Let's go
ไม่มีก่อนนี้ก็จะผ่าน
แล้วก็เปิดมาตรงอยู่ตรงนี้ ไม่มาฮะไม่มาไม่เห็นไม่เห็นตอนนี้ยังไม่เห็นนะ
เขาไอ้เขาหลบอยู่หรือเปล่า
มีทางดีกว่าถ้าเล่นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเฝ้าไซนี่ ผมดูกล้องรออยู่
เขาเป็นเพิ่ม
เข้าเอง
สามสิบเดินไปสามสิบ ไม่ได้กดฮิว
โอ้โอ้โอ้
ดูดูซีทีหน่อยครับ
เขาไม่อยู่ไหนไกลหรอกเขาอยู่แถวนี้แหละ
ไม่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 ดูดู
เขาอยู่ top แหละเขาอยู่ top mid แหละ
นะ หึ
บอสไลน์อัพสวย
เราก็สวยอะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นปะ
จริง
เราบุกเราไม่ไหวนะ
อ่ะ
ๆบอกแล้วไง
ไหวดิ
ไซเฟอร์เช็คกล้องครับไซเฟอร์เช็คกล้อง
ว่า ไม่
เช็คกล้องเช็คกล้องเช็คกล้องไซเฟอร์
ชีพเฟงแล้วลืมเก็บกล้องไม่นะ
อีดู กดอีดู
ไม่ต้องเก็บครับไม่ต้องเก็บเช็คครับเช็คครับเช็คครับ
ไม่ต้องกดให้ดู
เช็คครับเช็คเช็ค
ให้ดู
ไม่มีฮะไม่มีไม่มีไม่มีใช้ใช้ใช้นี้ลงลงลงแบบลงแจ๋เลยมิกก็ไม่มี
ยกป้ายสูงกว่านี้ครับ
Thirty seconds left.
ให้เล็งเป้าไปตรงที่คิดว่าจุดประตูจะ
โอ้ยมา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 
จะดีกว่านะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหหนักว่ะ
อยู่ในไซต์
จะไป
เป้าสูงกว่านี้นิดนึง
สี่แปด
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
สี่แปด
Ten seconds left.
ไม่ได้อยู่ในนั้น อยู่ back site
One enemy remaining.
โอ้โห
อยู่ back site เหมือนเดิม
ถวาย บักกี้เข้าไปยังไงก็ตายรอรอดักนี้
ตัดไม่ได้หรอก
แต่เขาไม่มาหรอกยังไงเขาไม่มา
ต้นเกมเราพลาดเองเรายิงเขาไม่ตาย
ไม่ต่างน้องเจดิจะหยิบก็หยิบ
เมาส์ เดี๋ยวนะ โอเค
ตายดีกว่านะ
นะ
คุ้มกว่า
เออ save เลยครับ save เลยครับ save เลย
อีกนิดเดียว
เอ๊
อย่าหา save เลย ผมว่า อย่าหา save
เพราะว่าเราเราไม่ได้ซื้อก่อนไงมันน่าจะมีเงิน เราน่าจะมีเงิน
อ๋อมันจะ
วินโดว์วินโดว์ไม่ใช่วินโดว์
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าจะหมายถึง
เอาล่วง
เดี๋ยวผมดูนะ เอฟ เค รอเลย นั่งรอเลย
หันไปจุดที่มุมที่เขาจะเข้ามาสิ
ใช่เราหันไปดูอยู่ตรงนี้ เราหันดูอยู่
I have the spike.
เออเพิ่งรู้ว่ากล้องมันหันได้ด้วย
ไปนะ แบ็คไซด์บี
เดี๋ยวนะ บียังไม่เห็นเลยตั้งแต่หน้าเขา
เราเข้าช้า เราต้องอยู่คนละไซส์เราอย่าเราอย่ามาโถมอ่ะเราห้ามโถม
อืม
มิดไม่ต้องกลัวนะเอ้ยเดี๋ยวหรือว่าหรือว่าเขามิด เพราะว่ามิดผมไม่ได้
สวยฮะ
เออ เก็บปืนหน่อยเก็บปืนหน่อย
แต้มแรกของเรา
ดูดูเอหน่อยขอขอขอคนหนึ่งเออ่ะ
อือฮึ
ขอเอคน
เอาวอแตกอะ
เฮ้ยโดนโดนโดนยิงทิ้งโดนยิงทิ้ง
โดนสแกนยูบี
อยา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  อยา บอกแล้วว่าอยา
เจ็บอยู่
เดี๋ยวเพิ่งไปเดี๋ยวเพิ่งไป
แย่ แย่ละ
เราต้องตุเราต้องคุมยังไงก็ได้ให้เขาไม่ไม่โดน
ก็อย่าหาทำเราเป็น Sentinel อ่ะ
Pardon their
ได้เลย
Inside.
ลูกตามไม่ทัน
ไปทางนี้
อยู่ในไซต์
จะเปย์แบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้หรอกอันนั้นขอดู
One enemy remaining.
สี่สิบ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 
เออสื่อ
What can I say?
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
When I want something, I take it.
นิดนึงอะ
สี่สิบ สี่สิบเมื่อ
ลอรี่ตัดไม่ได้
กี้
ดักรอในไซต์เลยเข้าสโมกมาเจอแน่
โอ้พี่ก็
เอ๊ะ
เก็บกล้องกับกระดาษมาสักอัน
ก็
เวลาเขาจะเข้าซ้ายอ่ะเห็นเขาจะขึ้นตรงนี้ก่อน
เข้าซ้ายไป เข้าซ้ายไปแล้วเข้าซ้ายไปแล้ว
Cutting their vision.
โอ้โห
สวย
อ้าว
สวยสวยรีวะ
Satchel out.
defuse เลย defuse เลย
วันวันเดอร์วันเดอร์ วันเดอร์ไม่เหรอ
เวนเดอร์
โอ้
เวนเดอร์อยู่ประตูอะ
ประตู
โอ้สวยดี
วันนอกอยู่ตรง ตรงนี้อ่ะ
แล้วก็ Phantom ตรงโซฟา
เป็นห้อง เอ้ยของเรเดียเลยนะน่ะไอ้บัดดี้อะ
และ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 พอเราไปเล่นจริงนะเราเราเราก็จะเผลอไปซื้อเกาะไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะดู
ตายอย่างนั้นน่ะตายหมู่เลย ดีอะ โอ้โหโอ้โห
โอ้สวย
เกือบแล้ว
แค่เรเดียนแล้ววะ
เพราะปกติเวลาเวลาจบ
โอ้
ตื่นไหนคือต้องมีเกาะ
ล่วง
Break them.
คือต้องมีเกาะให้เล่น
ใช่
เออ
yes
สวัสดีครับอยู่ไหนหรือเปล่าครับอืม
สแกนตรงนั้นไม่ค่อยคุ้มอ่ะ
เหมือนเขาจะบุก ตานะ
I have the spike.
ตอนนี้เรามาไม่ค่อยได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวนะแอร์คำว่าขอบคุณ นึกว่าเป็นแบตกล้อง เพราะยังไงผมเก็บแค่ หรือก็กล้อง จุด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 
เบา
จุดจุด ผมน่าจะเอาคิวจอยมา
ๆถอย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 
ผมวิ่งตุ๋ยไปแล้วนะฮะ
ใช้อะไรใช้อะไร
ไปไปเอ้ย
ไปดูเม็ดไปดูเม็ด
ฮะ
ไปดูมือคนนึงดูมือคนเดียวดูมือคนเดียว
มัน
Still in sight.
กลัวจะแตก
ครับว่า
นี่นี่นี่อยู่เมนอยู่เมนเมนด้วยก็ล็อบบี้อ่ะ
ดูไปก่อน ตอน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 นี้ผมอยู่ตรงนี้อยู่นะผมอยู่ตรงนี้อยู่ยังยังไม่เจออะไร
เดี๋ยวดูโดนให้
อย่าอย่าเล่นกับเวลาเล่นกับเวลา
มาได้ไม่ไม่เราเราเราใช้กล้องดูเราใช้กล้องดู
ตรงนี้ว่างตรงนี้ว่าง เปิด
Thirty seconds left.
เล่นกับเวลาเล่นกับเวลา สามสิบวิแล้วอย่าอย่าสวย
โอ้สวยครับ
ไอ้ตอนโอ้ไอตอนจะมาก็มากันเต็มเลยนะ เดี๋ยวไปก็มากันเต็มเลยนะ อยู่คนละที่แล้วก็อยู่คน ละอยู่ที่
I have the spike.
โอปิงโอโอปิง
ไม่เป็นไร
โอเค
ใช้กล้องโดนยิงเข้าไปว่ามา
สแกนเลยสแกนเลยอยากเก็บสแกนสแกนไปเลย
ผมดูอยู่นะตอนนี้ mid เออไม่ใช่ mid เออ main ยังไม่มี
ไม่เกี่ยวแบบนี้นะ
main A ยังไม่มี
ไม่ถูกเลย จริง นะเขาปรับเปลี่ยนเกม
ดูกล้องอยู่ยังไม่เจอ
โอ้อยู่ดิ
โอเคชัดเจน
สี่สิบ สี่สิบหลุดเลือดไปแล้วหนึ่ง
อยู่ปะวะ
ไม่ได้แพนหรอกเขาแพนอยู่ back site ขอโทษครับเอาไว้ดอกไปแจก
โอ้โห
โอ้
โดดแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ
นี่
One enemy remaining.
นี่ สู้ได้สู้ได้
back site
เอาเลยครับพร้อมแทงเลยครับ
โอเคเลย มันติดกำแพง
ไม่ติดไม่ติดโอ้ยมันจะติดกล่องอะไรปัญหา
พอได้ครับพอได้
โอ้นะ โอเดเตอร์ เขาเล่นเวลา
เอ๊สื่อ
ป่าแล้ว
โอ้เอ็ดแล้วเอ็ดอีกอ่ะ
อืม
คุณนะออฟอะออฟกับการเล่นกับ
คุณพี่
Radiant เนี้ยไม่เหมาะนะ พีคมันจะลำบาก เวลาส่องเขาอะ
ยัดเลย ดักรอเลย
มันอยู่ มายิงเล่นเฉยๆ เออไอ้เกาะอะ
เตะเกาะเกาะเกาะเตะเตะเตะ
เกาะเกาะ
No prisoners.
เนี่ยเนี่ย
<laughs> เอาอีกแล้ว เดี๋ยวต้องเขียนใส่เบอร์ละ
ตาม ผิด
การตีไซเฟอร์นี่ไร้ประโยชน์ไปเลย
โว้
ลืมคิดเลยเวรกรรม
เอามาตั้งแท็บก็พอมีประโยชน์อยู่ครับ
เอาเอา เดินไม่ได้เอา
Raise there.
เย็ดมีดเลยครับสู้ๆครับ
สวย
เอาอะผมคนเดียวที่ยังไม่ได้ฆ่า Radiant
เราซื้อเครดิตเล่นเลยนะ ซื้อของก็บอก มาจะเอาป่ะ
นั่นเนี่ย อ๋อริเวอร์ขอบคุณ
เรา
โอเคเรียบร้อยมันมามา
โอ้จะ โอ้
มาครับมา
ไม่น่าเล่นริเวอร์นะเราถอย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 เล่น
เขาอยู่ทางไหน
back site เลยเล่น back site เลย
ผมผมมีกับดักอยู่ผมมีแคปอยู่
Cutting their vision.
เล่นยังเล่นยัง
mid mid mid
เป็นไม่ทัน
market market
ว่าเก็บไซเฟอร์ดู
ถ้าจะเล่นถ้าจะเล่นถ้าจะเล่นลูกซองอ่ะแนะนำอ่ะปิดไปเลย แนะนำอ่ะเล่นเป็นมุมดักดักเป็นมุมไปเลย ไม่รู้นะว่าอยู่ซีทีหรือเปล่า หรือไม่ก็วิ่งเอไปแล้ว
เปิดมันก็แวววาวเนาะ
วางเอครับแผน
ผมว่า
เออ
กำลังแผน
Spike planted.
เดี๋ยวจะมีชุบละ
Stealing sight.
อืมเจ็บนิ้ว พี่ว่าเล่นตรงสี่สี่ไม่ต้องรับไม่ต้องรอข้างล่างสวย
โอ้ครับ
แล้ว
โอ้เกินคาดอ่ะ
เจ็ดแบก
กูดิกูดิกูดิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหิวใจเย็น
ก็เลยก็เลย
ผมไม่เอาอันตีอยู่แล้วอ๋อลืมไปเอาอันตีปรากฏได้ยังไงวะ
ช่างสิ
ข้างหน้า
เริ่มก็หนึ่ง
เป็นทำเท่ดี
มันจะ
ถ้าตีอะไรแล้วกันเดี๋ยวจะ
ให้เน้นคิวเน้นสื่อสารนะเราเนี่ย
เดี๋ยวมันจะเสียทันทีเนี่ย
แล้วมาอออะไรกันตรงนี้เนี่ย
ไม่ถึงปืนใครอ่ะ
เปล่า
ฝั่งโน้นหรอเดินแหละ
ที่ก่อน
ดูมิด
ไม่มี
แอบ
เติ
เขาวิ่งไปเขาวิ่งไปนี่ละเอสระวังนะเผื่อเขาวิ่งไปซีที
ดักมันยิงกระดักผมมันยิงกระดัก
สามห้าครับดูเลือดหน่อย
อือหือยิงยิงเราไปนั้นยิงเราไปนัดเดียว
จะโมให้
ซ้ายขวาซ้ายขวาไปซ้ายขวาแล้วเข้าพร้อมกันหนึ่งสองไป
อ่า
สวย
Nice.
ไอ้
โมให้
ขอสักคิวว่าก็ดีนะ
ไม่เอานะ
ไปสิผมยังฆ่าไม่ได้เลย
ยิง เฮ้ยเขาปืนอะไรอ่ะเขาปืนไรอ่ะ
Last round in the half.
โอ้หวัน เจ้า โอพีทิ้งแม่ง
สว่ามิดเลยสว่าดูมิดเลย
โอพีทิ้งเลยนะ
อย่าอย่าอย่าพี่อย่าพี่ไม่เอาไม่เอา
นี่
เมื่อกี้แอบปล่อยลูกตาตรงนั้นอ่ะเอาเลยเอาแล้วครับสู้ๆครับ
สู้ๆครับ
อยู่ไหนอยู่ไหน
เออครับเออ มีท็อปมีท็อป
ยังอยู่มิดอีกเหรออ่ะอ่ะเล่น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 ถอย
อ้าวโห
เล่นถอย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 ฮิวฮิวพี่ไปพี่ฮิวมา
ขวาขวาเขามาแล้วเขาลงมาแล้วนะ
โอ้โห
บอก
รับกรรมแทน
บอก บอกเขา
โอ้โห
โอ้โหใจเย็นวัยรุ่นใจเย็น
ผมทำไมไม่ยิงไหนตรงนี้เนี่ย
เอาไปเยอะ ลนลนลนเข้าใจลน
ใจเย็นวัยรุ่น
เดี๋ยวนี้เราอย่าไปกลัวไอเดียนะ
หายใจเข้าออก
ไหนออกช้า
ลมหายใจเข้าลมหายใจออก
ๆแล้วว่าหลับตา
อุ้ยดาบแต่แบบไม่ต้องพัก
ลมหายใจเข้า
เท่จัดเลย
ดัก
แข็งไส้น้ำฉ่ำเย็น
เดียวกันแล้ว
ชิงชิงชังชิงชังชังชิง
เฮ้ย
โอ้ยนิดเดียวอ่ะเมื่อกี้เดี๋ยว
ทามมิ่ง
ตกไปดิ
กิน
จัด
ผมถือธนูจะสแกน back site ขอโทษครับ
Switching sides.
นะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นเล็บแรกอะ
We will survive.
เป็นตาแรกที่ชนะ Radiant
อย่าอย่าเพิ่ง
ผมเล่น shorty
จะเบียดครับจะเบียด
สแกนสแกนสแกน
เขาน่าจะ
ระวัง
น่าจะอยู่เนี่ยมันก็แบ็คไซด์อะ อยู่แบ็คไซด์ปะวะ
อยู่อะไรอยู่เนี่ย
แพนแพนแพนไอ้ไอ้สมัยไอ้คนที่ให้ว่าแผน
อ่ะ โอ้จีโอ้ my god โอ้
ไม่มีบอบอกว่าไม่ได้ซื้อบอมา
Spike planted.
แพนแพนแพนตรงไหนแพนตรง
อุ้ยกับ กับดักกับดักกับดักมันมาพี่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ลบลบสิบหก
ไม่ไปดูไม่ไปดู มันอยู่แบ็คไซด์ดีกว่า
ลบห้าสองครับ
อ่า
เฮ้ย
ดูดเลือดหมดแล้ว น่าจะนะ
หัวกลมๆอ่ะ
หมดแล้ว
มันหัวกลม
<coughs> เลยน่ามาดูดเลือดทีเท่าไหร่
เฮ้ย
ๆเยอะนะ
ดูดดูดเยอะครับ
ผีหลอก
พูดพูดคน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 
ผีหลอก
เฮ้ยเลือดแล้ว
เข้าสู่แบบ
อุ้ย
สวยครับ
เนี่ยหาปืนเลยอ่ะจบเกมอ่ะ
หาเปิ้ลหาเปิ้ลหาเปิ้ล
เอ๊ะ
เอาไป
อย่างน้อยก็รู้ตำแหน่งเขาไง
เก่งตัว
อ่า เราก็จะเสียเปรียบเพราะเขามีเกาะนะ
ไอ้นึกว่าซื้อเกาะเมื่อกี้ โคตรสันลังวูบเลย
สโมกกิ้งทรีสโมกอ่ะ
มิดไม่เห็นเลย
อ๋อ
อยู่ในไซด์หรอไม่อยู่ ไม่อยู่ไม่อยู่
Spike planted.
ไม่อยู่อินไซด์
ไหนเนี่ย ดูมิดไว้ดูมิดไว้ให้ดี
ไม่อยู่คน อยู่อยู่คนละที่หรืออยู่คนละที่
คนละที่ใช่ไหม
คงไม่วอลแบงหลังกล่องหรอกมั้ง
เออเออ
อ้าววอลแบง
โอ้โหล่วง
โอ้มาเชล
เย้
โอ้ไหนอยู่
คิวแรกเย้เย้
เย้
เย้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 
เปิดอ่ะ
ใครก็เลยลองมายืนอยู่ตรงนี้ดิได้ไหม เราลองมายืนอยู่ตรงนี้ดิ เหยียบตัวข้ามเลย
เราดราม่า
โอเคประมาณนี้ ไม่ไปโดนคอแต่ช่างมันเถอะ
ก็ย่อหลบได้ โอ้
โอ้เอาวะเขาเก็บถอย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 อย่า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 ดันอย่าดัน
ไรทำ
สวย
เออสวย
ช่วยชีวิต
ยิง ยิงตะลุตะโมก
ดีไหม แม่ผมจะจบสกอร์แบบนี้ไม่ได้
ได้สิ
โดนที่แล้วมันระวัง
ไม่หรอกขนาดไลออดก็ยังเรียกว่า daddy เลย
<laughs>
โอ้
ไปแล้ว
โอเคมาแล้วครับ
นะ ไอ้ยา
ฮะ
อ่าสูงสูง
เฮ้ยตก
ติดติดนี้เข้าไซส์อ่ะ <laughs> โอ้ยโหจังเลยพวกนี้
โอ้โทษทีโทษทีโทษที ได้มาเล่นเกิดเขาอีกอ่ะ
ที่จะฆ่าได้แล้ว
ก็เมื่อกี้ก็เมื่อกี้
Sorry
เลสเกาะเลย
วนอะไรเนี่ย
เอาเอาพี่ออกผมขายไม่ได้เอา
เกาะเกาะที่ขวา
ขอโทษผมขายไม่ได้ ไม่ได้
เอ้าไอ้เหนือซื้อตอนไหนอ่ะ
เอาระเบิด ระเบิดระเบิดใส่ตัวเองระเบิดใส่ตัวเอง
ระเบิดตัวเองระเบิดตัวเอง
ไม่ตาย
เออตอนนั้นแหละขอหาย
โอ้ขอโทษครับ
โมเชียลห้าพันครับ
มัน Radiant ดีกว่า อยากเป็น มัน Radiant โดนมันเขาเลย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โดนไปนั้นเนี่ย
ยัดเลยยัดเลย เอาดิ เออ ได้คิวแล้ว เย้
ภูมิใจยังเลย
ดีใจไงฆ่าฆ่า Radiant ได้ดีใจแล้ว
เออ
Let's go
แต่ก่อนจะฆ่าได้นี่แบบ ตาแดงก่ำเลย
ถ้าเป็นตัวตัวคือเราไม่ไหวนะ แต่ถ้าเราลุมอ่ะ
ถ้าเราลุมอ่ะเราไหวแน่นอนยังไงก็ไหว
Go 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 go
เฮ้ย
Go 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 go
Gun here.
เช็คหน่อย เช็คไซส์กันหน่อย
แต่พวกเราแล้วไม่ใช่ครับ
Spike planted.
เอ้ยตรงไหนตรงไหนอะข้างหลัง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 
แล้ว
สวย
ขอสักคิวได้ไหม
ก็ได้ไปแล้ว ไม่ได้แย่ทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดี
คิดเห็นยังไงครับบ้างครับกับแมตช์นี้ อ่าไฟ Radiant เป็นไงบ้างครับ ยากไหมเอ่ย
เอ่อ ไปตรงไหนก็เจอเจอหมดเลยครับโนเนียมาก
ทั้งแฟงทั้งอะไรใช่ไหมครับ
ครับผม
ผม แล้วฝ่าย Iron รู้สึกไงครับที่ยิง Radiant ได้
ดีใจ
ไม่น่าซื้อเกาะเลยครับ
ก็ดีใจ
ใจมากครับ
ฝ่ายอิมเอ้ยฝ่ายไอรอนนี่เปิดซื้อก่อทุกราวเลยนะครับ
ครับผม
<laughs> ขอโทษค่ะ
ครับ
มันติด
มันติดเป็นนิสัยไปแล้ว
ใช่ซื้อเกาะ
อืม
ติดเป็นนิสัย
ผมบอกทุกเราเลยอะ
เนี่ยแหละคนดี
ผมแทบทุกเรา
อืมมันเจ็ตเจ็ตนี่แม่นมากเลยนะครับเนี่ย
ไม่ใช่ไอรอนครับไอรอนทิป
อ๋อ เอ้าไหน
ไอรอนทิป
เลื่อนแท้ที่ไม่ขึ้นแค่นั้นเอง มันไม่ยอมขึ้นให้
ไอรอนแท้
โอเค ก็ถ้าหากว่าใครมี Discord มีเฟซมี ไอ จี มี YouTube สามารถมาฝากได้นะครับ
ครับผม
เราจะโปรโมทให้ฝากไว้ใต้คลิปเลยครับ เอ่อ ฝาก ไอ จี ฝากแฟนได้นะครับ ฝาก OnlyFans ได้เลย
เดี๋ยวฝากเฟซไว้ไปให้ตามงานแล้วกัน
โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่มาเล่นด้วยกัน บ๊ายบายครับ
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับคุณมีความคิดเห็นยังไงนะฮะก็สามารถพิมพ์มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแต่ก่อนที่จะคอมเมนต์นะขอให้ฉุกคิดนิดนึงนะครับว่าจะคอมเมนต์อะไรเนี่ยให้ใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับเพราะว่าเรื่องบางเรื่องนะครับเป็นเรื่อง sensitive นะครับผมเหมือนที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับใครอยากร่วมสนุกนะลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมคือ Discord นี้นะครับก็เป็นคอมมู Valorant ขนาดย่อมๆได้เลยนะครับผมดังนั้นใครอยากหาเพื่อนเล่นก็เข้ามาเล่นกันได้นะใครที่อยากเสนอคอนเทนต์ก็คอมเมนต์มานะครับผมอ่านหมดนะฮะก็ท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปเลยนะครับเพียงแค่คุณกด subscribe นะแค่นั้นก็จะช่วยช่องผมได้เยอะมากๆแล้วนะดังนั้นอย่าลืมกดนะครับเอาละฮะเจอกันวิดีโอถัดไป see you ครับผม
Just in this dream forever.